สวัสดีครับผมก็เดี๋ยว เราออกมาจากพาเจริญแล้วครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะดิ่งตรงกลับบ้านลพบุรีแต่ว่าระหว่างทาง เดี๋ยวเราจะไปแวะดูน้ำตก คลองลานกันครับผมพอดีว่าผมเคยไปรอบที่แล้วแล้ว น้ำไม่เยอะมากแต่ตอนนี้เขาบอกว่าโอ้โหน้ำอลังการ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะอลังการขนาดไหน ครับผมตามไปดูกันเลยครับ Let's go ก็ แนะนำนะครับสำหรับผู้จะลงไปข้างล่างนะครับ ข้างล่างไม่มีห้องน้ำนะครับ ผม นะมันจะมีนะครับ ผมนี่ให้ดู นี่พอเราเข้าเราเข้าจากทางนี้ใช่ไหม แล้วคราวนี้อ่าเราวนมาครับ นี่เราก็มาจอดรถ นี่ตรงนี้ข้างหลังเป็นน้ำตกใช่ไหมเห็นน้ำตกใช่ไหม เนี่ยเราจอดรถตรงนี้เรามาเข้าน้ำก่อน เนี่ยมันจะอยู่ตรงข้ามเราจอดรถเนี่ยครับ ครับเข้าได้เข้าเลยครับ ผมข้างล่างไม่มีห้องน้ำนะครับ ไม่ต้องหวังว่าจะลงไปเข้าห้องน้ำข้างล่างนะครับ จัดการตัวเองให้เรียบร้อยครับผม แล้วก็อยู่ถ่ายรูปกันไป ยาวๆเลยครับ จัดไป ครับผมก็ ถึงแล้วครับ คลองลานครับผม เราเห็นนะข้างหลังนะข้างหลังนี่เรามองไง มองไงหอยดู ข้างหลังนี่ว่า สวยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในครับ สวยกว่านี้เยอะครับผม ไปเจอกันครับผม ก็เดินลงมาหน่อยนะครับ ผมก็จะมี ครับผมนี่ทีนี้ถ้าเราไปเดินเข้าไปหาตัวน้ำตกตรงนี้ ด้านขวามือครับผมจะมีจุดทิวทัศน์ครับผมให้ไปถ่ายรูปน้ำตกจากมุมนี้จะมีป้ายอันหนึ่ง ถ่ายรูปได้ครับ ลองขึ้นไปดูกันครับ โอ้แรงมากครับผมดูคือแฉะที่เป็นฝนตกนะครับ เห็นไหมเห็นแห้งไหม นี่เป็นละอองของน้ำฝนนะ ละอองของน้ำตกนะครับเนี่ยอย่างกับฝนตกเลย อ่ะเป็นละอองของน้ำตกครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน อืมเดี๋ยวก็ฝนตกเลย น่าจะล่มมาแล้ว โอ้โหละอองเลย น้ำอลังมากมันตอนนี้น่าไม่น่าเล่นได้ละ ลองไปดูใกล้ๆครับผมว่าจะเป็นไงไม่ใช่ฝน ลาแล้ว เปียกแล้ว ลาแล้วเปียกแล้วไงผม เมื่อเช้าไปนั่งรออยู่ครึ่งครึ่งชั่วโมงกว่า เละแล้ว โอเคครับผม ประมาณนี้ครับผม ก็จบครับผมคลองลานวันนี้น้ำเยอะสมชื่อครับผมดูครับพื้นแฉะหมดครับผม เนี่ยดูครับเละหมด ครับผมโอเคครับผม เจอกันครับ บาย ทำอะไรได้